สวัสดีครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ครับวันนี้ ตาก็จะมาเล่นเกม Contra นะครับเครื่อง เอฟ อาร์ นะ มาด้วยคอนเซปต์ที่ว่าหนึ่งตัวนะครับเล่นหนึ่งตัวเท่านั้นครับต้องจบ Contra ภายในหนึ่งตัวมาดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ บางคนอาจจะทำได้จนชินแล้วแต่ไม่ใช่ผมครับ เมื่อก่อนใช้สูตรสามสิบตัวตลอดนะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเซปต์ที่ว่า เล่น หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับลองดูกัน <coughs> โหจังหวะนี้ต้องบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วเนี่ย <laughs> แล้วปกตินี่ต้องกดแล้วนะ มาตัวเดียวเอาให้รอด เพราะปกติไม่เคยผ่านนะครับตัวเดียวเนี่ย ถ้าเล่นตัวเดียวจบนะไม่ตอนเด็กๆก็ไม่เคยทำ challenge แบบ เล่นตัวเดียวจบให้ได้อะไรเงี้ยไม่เคยเพราะว่าสามตัวนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าเคยทำได้ไหม เพราะว่ามันก็มันก็ มันก็ยากนะ ไอคนเก่งก็เก่งเก่งไอเรานี่ สามตัวจบนี่ไม่แน่ใจจริงโอ้ล่วงเร็วเนาะ โอ้เซ็งว่ะนี่กดเทอร์โบเมื่อกี้มันไม่ไปไม่รู้ ก็ยากนะไอคนทำได้นี่ก็คือว่าเก่งนะตัวเดียวจบเลยไม่ง่ายนะ นั่นปืนเอสกู โอ้ยอีแพนเค้ก ไปซะแล้ว อืมจะรอดไหมเนี่ย มาดูกันครับเพื่อนๆปืนเอสนี่ปกตินี่เว้นถ้าเล่นสองคนนี่ทะเลาะกันทุกทีอะ แย่งกันจะเอาปืนเอส มาดูสิครับว่า เอ้ย <laughs> อะไรของหัวเนี่ย อะไรกันเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาเน้นปลอดภัยเน้นปลอดภัยจะจบภายในตัวเดียว นี่ จะทำได้หรือไม่ เอ้ยปืน L เอามาทำไมโอ้ย ไปละ challenge ปืนตัวเดียว challenge ตัวเดียวของฉัน เฮ้ยถ้าผมบอกแล้วผมทำไม่ได้ เอาเอาตัวที่สองตัวที่สองเอาคิดว่าตัวนี้เป็นตัวแรกได้ไหม เอาเว้ยเมื่อกี้ไม่นับนะ ทุกคนโอเคนะเมื่อกี้ไม่นับ <laughs> โอ้ตายเล่นอย่างงี้แล้วร้องจะมาทำ challenge ตัวเดียวใช่ไหม คนดูบอกเสียเวลาเอ้ย เขาทำกันได้หมดโอ้โหสองตัวแล้วนะเนี่ย เขาทำกันไงวะ เออตัวเดียว อย่าว่าแต่ตัวเลยครับ ดูซี่ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันก็ยากกันเนี่ย เอ๊ะเขาทำกันได้ไงวะ เริ่มแน่ ปกติถ้าได้ปืนดีๆผมจะไปยืนเจาะตรงนู้นอยู่ละ ยืนเจาะไอ้ตรงไอ้ตรงแดงๆอ่ะ ใช่ไหมโอ้ เฮ้ยชีวิต เอาใหม่ อืมเอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้ทำได้แน่ มาทุกคน challenge ตัวเดียวนี่เริ่มใหม่นะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เอาเมื่อกี้ไม่เอา โอเคไหมเออเรารู้กันนะ นี่ปืนอาเอาจริงแล้วเดี๋ยวดูไหมคล่องตัวขึ้นเยอะ เพราะเมื่อกี้ไม่เอาจริงไง นะกดเทอร์โบไม่เบิ้ลอ่ะ แล้ววะ กดปุ่มเทอร์โบแล้วเนี่ย เดินรัวเดินเร็วเดินเร็วเน้นเดินเร็วไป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  ปืนเอสผมอยู่ไหนนี่ตายด้วย เดี๋ยวมึงโดน มันเยอะเกินว่ะโดดไปไงวะเนี่ยนี่ซุบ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 นี่เป็นไงล่ะปืน เอฟ นี่เป็นปืนที่แบบ ยังไม่เคยเห็นคนชอบโอ้ เอาใหม่ผมขอตัวหนึ่งอีกแล้วนะตัวหนึ่ง อะไรวะ อายเขานะเนี่ย challenge Contra ตัวเดียว โอ้ตาย ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไม่นับได้ไหมครับ ถือว่าไม่นับโอเคเมื่อกี้ไม่มีคนเห็นโอเคไหม เออไม่มีคนเห็นนะ ไปแล้วนี่เอาจริงเอาจริงเมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงใช่หรอก นี่ดูดูดู นี่เป็นไง บอกแล้วเมื่อกี้ไม่เอาจริง Contra ตัวเดียวมันจะไปยากอะไรวะใช่ไหม ดู จัดไป นี่อย่างที่ ไปอุ้ย อืม รู้กันทุกคนรู้กันอืมโอ้ตาย มันจะอายเขานะเนี่ยเอาใหม่ใหม่สองสองเมื่อกี้ไอ้สองตาเมื่อกี้ไม่เอานะอันนี้เอาใหม่อันนี้เอาจริงเลย ตัวเดียวมา เริ่มคอนเทนต์ เฮ้ยปืนปืนเอ็มต้องยิงสิวะนี่ ชึบชึบ ไปเลย ให้อย่าให้อย่าเนี่ยโอ้ยคล่องตัวขึ้นเยอะอีกแล้วเลยนี่ ไป ไปนะทำไมไม่เบิ้ลวะกดเทอร์โบแล้วนะ เอ๊ะอะไรวะ อ๋อเป็นไงล่ะเอาจริงแล้ว ทุกคนก็รู้ว่าผมเอาจริงแล้วเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริง เออเน้นยิงให้ปลอดภัยแล้วค่อยไปดีกว่านี่เอ้ยเอากดล่างไม่ลงโอ้โหมันเป็นกระจอย เราว่าแล้วมันไม่ผ่านเป็นกระจอย แหมจอยมันไม่ดีเมื่อกี้กดไม่ลงเห็นไหมเห็นไหมกดไม่ลง โอ้ย มันจะไปยากตรงไหนวะเอ้ย <laughs> อะไรวะ จอยไม่ดีอะเนี่ย นี่นี่เป็นไงนี่ไม่ยอมไม่ยอมเราจะได้ยิงรัวๆหน่อย ปืนพอได้ปืนไหนแล้วก็หยิบปืน ใช่ไหมพอเราหยิบปืนไหนก็ตามถ้าเราได้ปืน อา มันจะยิงเร็วขึ้นใช่ไหม เนี่ยปอกวักปอกวักเนี่ยเฮ้ยเกือบนี่จอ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  หมอบอย่างเดียวครับ ป้อม ถ้าเราเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยมันจะยิงเฮ้ยทำไมมันยิงทันเราวะ ปกติผมว่ามันยิงจ่อได้นะ ผมทำอะไรผิดไหมเนี่ย ค่อยๆค่อยๆเน้นชัวร์เน้นชัวร์ตัวเดียวเนาะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่อยๆไปเออนี่ เออเป็นไงล่ะทุกคนผมบอกแล้วผมเอาจริงแล้ว แหมที่ผ่านมาเมื่อกี้มันมันไม่ใช่ไงเนี่ยเราเอาจริงละ มาเลยครับมาเลยครับ เอาจริงแล้วนะเนี่ย ออกก่อนนี่เห็นไหม เนี่ยถ้าเราเอาจริงมันจะเป็นอย่างนี้แหละนี่ได้ปืนไออีกครับเร็วเข้าไปใหญ่เลยไปเลยครับเพื่อน เออเพื่อนเราเอาจริงแล้วเราเอาจริง นี่ เราเน้นไปเลยดีกว่าเราเร็วเราเร็วนี่เฮ้ยใจเย็นแหมเดี๋ยวก็เสียชื่ออีก นี่มุดมุดอย่างเดียวครับมุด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 ตรงนี้มุดอย่างเดียวมุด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 ผมจำได้นะถ้ายิงตัวนี้มันจะผ่านไปเลย มาดีมาดี เอออันนี้อันนี้อันนี้แค่ต้องยืนเอ้ยเดี๋ยวเราไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันกิ้งใส่เท้าเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บนั่นแน่เฮ้ยจุ๊บจุ๊บนั่นแน่เป็นไงครับผมบอกแล้วอย่าให้เอาจริง นี่ในตำนานเลยนะเนี่ย เฮ้ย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 เป็นไงล่ะครับเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยผมบอกแล้วอย่าให้เอาจริงเอออย่าโดนใส่คุณนะ <laughs> จบเลยนะ เล่นยากเลยปืนเอฟเนี่ย เดินห่างๆเอาไว้เพื่อความปลอดภัย เฮ้ยจับนี่ เป็นไงอย่างคล่องเฮ้ยอะ นี่ในตำนาน อ๋อ เทอร์โบรัว เทอร์โบรัว เป็นไงผมบอกแล้วไอ้สองตัวไอ้ที่ผ่านมาไม่ใช่เนี่ยของจริงนี่ของจริงอันนี้เอาจริงแล้ว ไม่ว่ากันนะ โอ้แหมเอ้ยผมก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่นั่น ต้องเอาให้เอาจริงไง หมูไว้ด่านสามนี่หมูหมูนี่ เป็นไงดูดูเห็นไหม คล่องปรือ ผมก็จะให้เอาจริงมันเหมือนต้องวอร์มก่อนต้องวอร์มก่อนทุกคน ต้องวอร์มก่อนโอ้ปืน L ไม่เอาแล้วแต่เมื่อก่อนชอบเล่นนะถ้าแบบเล่นเอาเท่อะไรเงี้ย เนี่ย เฮ้ยแม่งไม่เห็นเกือบแล้วอีแพนเค้ก อย่า อย่าเป็นไง นี่นี่มันจะมีปืนบีเอ้ยจะมีไอ้นั่นอะไรนะบาเรีย ในบาเรียผม เจอแล้วนี่เป็นไงครับเป็นไงครับเมื่อกี้ได้อัพด้วยนะดังปรึ้ง เดินอย่างเดียวเลยครับ ไม่รอ ไม่รอครับเดินอย่างเดียวเฮ้ยโทรศัพท์มาอีกโอ้โหถูกเวลาเดี๋ยวอย่าพึ่งได้ไหม โอ้เสียงโทรศัพท์นะครับอันเนี้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอก่อนนะครับอุ้ยอือหือ โอ้ ยาก ทำไม่ได้ challenge นี้ทำไม่ได้บอกเลยเห็นไหมเนี่ยทำไม่ได้อายเขา อายเขาจบเลย ยอมนะครับทุกคนยอมแล้ว ยอมจริงๆโอ้ยังไงก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสรุปคือ challenge นี้ทำไม่ได้ครับอายมากสวัสดีครับ